มื่อวานเนาะวันที่สองเนาะ
โดย
เป็นอะไรบัดนี้ยกเลิก
ยกเลิกเลยเราก็ไม่ได้โทรมานะสนุก
อืม
ตอนนี้ก็คือว่าไม่มีผู้บ่าว
อืม ตอนนี้ก็คือไม่มีผู้บ่าว
โดย
คือโสด
เลยบอก
สบายดีเด้อเอ้ยวาย
สบายดีสนุก
โดยคือเยอะคิดฮอดสนุกแฮงเลยเนาะ
โดย กินหอดนั่นแหล้ว
ทางสนุกก็ยังไม่ทันสบงสบายจ้ะยกมือก่อนเลย
โดย <laughs> กินหอดสนุกแหงน้องไหมน้องไหม
<laughs> ป้าโต เพื่อจะได้มาหาทางเอ้ยวายนี่ก็มีแม่นของง่ายโค้งเป็นโค้ง
แม่น แม่น ทางกะยากอีทางใหม่
แมน โค้งอะไรได้ทางสนุกก็โค้ง
โดย
ป้าโต เป็นอะไรหากะมาแต่ตลาดตะลี
แม่นหากมาจากตลาดละกาห่อมกหน่อไม้นี่สนุกเอ้ย
เออห่อเสื้อบ่ต้องเหลงบ่
แม่นที่ต้องเล่ง
ยังมีใช่เนาะ
มีคือต้องเล่งนะคือแซ่บ
ยามนี่กะ โอ้หมกเสื้อเบอร์ตองเหลงแซ่บ
โดย แซ่บ
คือแบบว่าทางบ้านสนุกนี่หมกหน่อไม้นี่เสื้อเบอร์จำป่า
อ้าวมกเป็นใช่บ่
เป็นได้ เสื้อเบอร์จำป่านี่เอ้ยวายหลองเด้อ
มัน
เฮาจะหมกเสื้อเบอร์จำป่านี่นั่นแล้วก็กินใบมันพร้อมกินเบอร์นั่นเด้กินเบอร์ตัวที่เฮาหมกเสื้อกันกับหน่อไม้หั่นน่ะ
โดย โอ้ เฮาไม่เคยมกเฮาเคยมกแต่ต้องเลง
แซ่บแบบนั้นน่ะ แซ่บได้กินใบมันพร้อม ใบจำปานะมีเอาใบจำปีนะใบดอกใหญ่ๆนะมีต้องเอาอันนั้นนะ
โอ้ แบบเลยจำปา
จำปานะคือดอกน้อยใบจำปานะ แบบนี้ฮะนะก็คือดอกน้อย มาเมื่อนี้ก็เจอเอ้ยวายมกหน่อไม้เนาะ
โดยมกน้ำมัน
แล้วไปแล้วมกหนึ่งก็คือมกป่าบ่
โดยมกปลาสนุก
อื ม ไปเอามาไว้แต่เมื่อเลิกอันนำเบอร์ตองเลยนะ
ไปต้องมาไว้หลายมือแล้วมากะข้าไปปีใหม่ก็เลยไม่ได้มก
อื ม อืมแบบว่าวันดอกแน่เนาะ
โดย
ก็เลยแบบว่าไปสร้างสรรค์น้ำหมู่แน่
ไปดอง โดยไปสร้างสัตว์น้ำหมู
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ยวาย
กินแล้วกินมาแต่ตลาด
กินมาแต่ตลาด
กินมาน้ำหมูโดย
อืม ผักจักมือ
พักสองมือ
ผักสองมือ
โดย
มือที่สามสิบเอ็ดนะคืองานดอง
โดยไปงานดอกพี่น้องก็เลยแบบ แบบไปหาคนมาขอนน่ะนะ
หยุด อืม
กับห้องในนี้บ้านคอยนะสนุก
เออหาคนมาพอดข้างแน่
โดยไปหานบเอา ไปม่วนไปซื่น
เออคือสมมุติว่าคือสมมุติว่าเจ้านี่คืองานดองอยู่บ้านเฮาแต่ว่าเฮามาหาหนบเจ้าแบบนี้บ่
โดย โดย
เออแพ้ต่างหากคือแบบว่าหาไปพอดน่ะต่างหาก
สมมติ โดย โดย
แบบทางเจ้านี่ไปหาพี่เลยได้มาพอดน่ะ
ไปหาเมดบ้านคือสมมติว่าค่อยนี่ไปหาสาวนก
อ
สาวนกืก็ต้องมาเฮือนคอยแบบนี้นะ
ม อื มทางสนุกก็มีเข้าใจเนาะก็มีเคยพร้อมเนาะ
โดย โดยบ้านผู้ไทยแบบนี้สนุก
เออ
คัน มีไปหาถือว่ามีได้ไปเฮามีไปมีกาไปหมู่ไม่ได้หาเด้
อื ม
หมู่มาหาฮอดเฮือนถึงซ่านน่ะไป คือสนุกนี่มีงานเฮิรนเจ้านี่เจ้าก็คือแต่งพี่น้องมาหา
อืม
หาทุกคน
หาไปฟ้อนบ่ฟ้อนแบบระวงย้อนยุคหั้นบ่
โดย โดย
ขึ้นหิ้งขึ้นอัน
บ่พรอยู่ที่ดิ
อืม
เป็นเรื่องแล้วก็พรอยู่ตาราง
ก็เออก็ต้องได้ไปอั่นเออตัวนั้นน่ะนะใบคาดเลย ยันน้ำมันย่อย โอ้ยใบตองนี่ก็มีแต่ใบน้อย
ไม่ต้องมาไล่มือนะจนห้าว
ๆอืม
คนค่าแต่ไป
เนาะแล้วก็ฟ้อนเนาะเอ้ยวายไม่ได้ฟ้อนนำเขาบ่
ก็พรอยู่
ได้จักหอบเด้เนาะ
<laughs> ก็ไล่หอบอยู่สนุกเลยแบบสามัคคีกันเด้
เออสามัคคี
โดย
แบบบุญบ้านเนาะ
แม่น
บุญนั้นที่ว่าเพิ่นนั้นงานแจก
โดย
คืองานดอกนี่เด้ซะเป็นคือกันเบิดบ่
งานดองกะ ไม่ได้เอ็ดหารพรอยู่ที่ดินคือพร
อืมได้มาฟ้อนอยู่หิ้ง
บ่
<laughs> แบบอยู่อันหันน้อยเนาะ
บ่
อืมปีใหม่ก็ไม่ได้ฮ้อนเด้เนาะ
บ่
เด็กบ่จังมาเหินหรือว่าแนวเลยที่ว่าทางสนุกนัดเมื่อวานนี่
โอ้ไปหาหนองน้องอยู่บ้านหนองแคนพุ่นละโทเอ้ยไปลิ้นปีใหม่นำ
อืม อืม
ก็เลยไป
เพิ่นเอาโพอยู่พุ่นบ่
โดยน้องกับผู้อยู่พุ่น
อืมเพิ่นเอาโพอยู่พุ่นเนาะ
โน่
ก็เลยมีว่างฟ้าโทว่าเอ้ยวายส่งนี่โทรหาก็คือว่าเงียบแท
โทรศัพท์กะมันจะเพแต่มันมีแจ้งเตือนนะสนุก
้ ตั้งมิดจิลี่
โดยอย่าได้เครื่องใหม่เด้
เออ
<laughs> โทรหาสนุก
เปลอเด้ว่าเอ้ยวายที่ได้อันผู้บ่าวนัดว่าจะมาหาเพิ่นว่าลืมทางสนุกบ่ว่าคืนผู้เดียวหั้นนะ
โดย <laughs> ผู้บ่าวสิมาลีนกะเว้าตอนเมาซื่อๆนั่นล่ะ
อืม แม่นทางสนุกก็จะมาอัปเดตเรื่องราวมื้อนี้นะก็เป็นเรื่องการโอ้การลม
แม่น เราก็อย่าโทรมาแล้วแต่ตอนนี้
ยาโทรมาแล้ว
โดยตอนนี้ก็คือว่าง
อืม คือว่างคือเก่า
โดย
โทรมาหาน้องตอนเหมาบ่
โดยอย่าเมาแล้วก็มีเฮ็ดเราโทรมาน้องก็คือว่างคือเก่าโสด
<laughs> เออเป็นอะไรเหรอจิตใจหรือว่าตอนเพิ่นเมาแล้วเพิ่นโทรมาหาแบบตอนไม่เมาแล้วเพิ่นไม่โทรบ่
โดย
อืม
เพิ่นก็อย่าโทรแล้ว
ยาโทรแล้ว
น้องก็คือยังว่างตอนนี้
ยังว่างหัวใจยังว่าง
โดย โดย
วิทย์ปีใหม่เพิ่นหัวใจยังว่างเนาะอ้าว
แม่นแล้ว
บ่รู้ว่าเป็นแนวนี้
หาผู้บ่าว
เว้าเยอะ เว้าอย่ามาหาเอ้ยวายตอนนั้นเมื่อวานเนาะวันที่สองเนาะ
โดย
เป็นอะไรบัดนี้ยกเลิก
ยกเลิกเลยเราก็ไม่ได้โทรมานะสนุก
อืม
ตอนนี้ก็คือว่ามีมีผู้บ่าว
อืมตอนนี้ก็คือไม่มีผู้บ่าว
โดย
คือโสด
โดย
คืออ้ายเพิ่นโทรมาก็ได้ตกลงปลงใจว่าเยินโอ้ลมเป็นแฟนอยู่บ่หรือว่าคุยกันไปก่อนนะ
แบบเราก็คุยไปก่อน
คุยไปก่อนก็
อืม
คือความหวังโพดเนาะ
โดย
อืม
ย่าละบัดนี้มีมี ตอนนี้ก็คืออกหักคือเก่า
<laughs> อกหัก
<laughs> โดยเพราะว่ามีผู้บ่าวแน่
อืม เพิ่นก็คือยาข้างในแล้วเนาะ
โดย
ทางเจ้าก็คือ คือเก่า
โดย
พร้อมแจกคือเก่าเนาะ
โดยพร้อมแจกคือเก่า
พร้อมแจกช่องทางติดต่อ
เราตี เราตีขี้หลายก็เลยย่าแล้ววะ
อืม เราเว้าแบบนี้ข้างในบ่
โดย
อ่า
ถ้างามมือเลยเด้อวะ
เออ เพิ่นเว้าแบบนั้นแล้วความรู้คิดอันความคิดของอันเอื้อยวายอันแนวเลยซะ
ก็ไม่ได้คิดเลยกะดี
ยอมรับเนาะ
ยอมรับว่าขี้หลายสนุกแบบ
อืม เพิ่นเว้าจากปากของเพิ่นเองบ่ว่าอันเพิ่นเว้าอันกับเจ้านี่ว่าขี้ร้าย
แม่น
อืม ส่ำนี้ยังว่าขี้ร้ายเนาะหางามส่ำเลยเด้เนาะ ทางสนุกก็ยังเห็นทางเพิ่นอยู่
จักจังวะ
ทางเพิ่นน่ะหนุ่มหรือเฒ่า เฒ่าหรือหนุ่ม ขออนุญาตถามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นเท่ากะมีได้ตี
อ๋อโธ่
ขอเพลงอัน
อืมๆ
ยิ่งหนาสนุก
อืม
ไม่ได้ตีเท่า
ยอมรับอยู่เนาะว่าเฮาขี้ร้ายเนาะ
โดย โดยยอมรับ
<coughs> เฮาก็เกิดมาส่ำนี้เนาะ เฮาก็เลือกเกิดไม่ได้
โดย แม่คือมาสำนี
เพิ่นปันให้ส่ำนี้เนาะ
โดย
อืม เฮาก็แปลงทางมาหลายแล้วเพื่อน้องเพื่อนุ่งเฮาแน่
โดย
อืม เนาะบ๊ายบายแล้วเพิ่นเป็นแนวนี้ มีมักก็บอกกันดีๆเนาะ
โดยลูกฮักคือเก่าสนุกเลย
อกหักอีกแล้ว อ้าว เป็นกำลังใจเด้อสู้ๆเด้อ
แต่
เออ หาคนที่ว่าเพิ่นมีติเฮาเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ถือว่าคนขี้ร้ายบ้านเฮานี่แถวคนลาวนี่คนขี้ร้ายหลายอยู่ อาจจะไม่ได้โพแล้วบัดนี้นะ
โดย แม่นสาวลาวไม่ได้ผูกแล้วว่ะ
เอ้ยวายขี้ร้ายใส่สนุกจักสำเหลือแล้วเนาะ อึ้งลึงอังล่างอยู่ <laughs> อ่า
เพราะว่า ตอนแรกเปิ้นว่าสิอันนั้นแต่ก็ไม่ได้ถามบ้านนะสนุกแต่ก็ว่ามีฮูว่าเราอยู่ซื่อนะแต่ว่าคุยกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ถามบ้าน
อืม คนโตตู้ก่อนติดต่อหั่นบ่
โอ้ทุกคนติดต่อเฮือนน่ะบอกเราก็ไม่ได้โทรมามาเลย
เออ แต่ก็จะเว้าคนนั้นบางกี้นี่ว่าเพิ่นติว่าเจ้าขี้ร้ายนี่นั่นน่ะ คนตับอิดนั่นบ่
โดย
เออ คนตอนวานตอนสัมภาษณ์คลิปตอนแรตอนแรกๆเลยอัน จะหล่มน่ะ
โดย
อืม
ก็สิไปเอ็นงามมาก่อนจะเฮือสนุกมาสัมภาษณ์
อืม <laughs> เนาะ
ยันว่ามีคนสนใจนะ
อืม มีคนสนใจเนาะ
โดย
ขี้ร้ายว่ะ เหลือใจอยู่เนาะ <laughs> เออ บัดนี้คนทาง
กันเพื่อ
คนทาง
กันเพื่อมีตีขี้หลายจีบได้
อืม จีบได้บ่คันเพิ่นอันมีติอันขี้ร้ายหั้นใด
โดย โดยจีบได้
ก็คือจีบได้แม่นบ่เอ่ยวาย
โดย
อืม ก็เบอร์หรือว่าช่องทางติดต่อนี่ก็แจกสำหรับคนที่รับ
โดย
ส่วนตัวของเจ้าได้เนาะหรือว่ารับครอบครัวของเจ้าได้เนาะ
โดย แม่นโดยสนก
ถ้าว่ารับได้ตกลงว่าพร้อมจะคุยทางเอื้อยวายก็แบบ
ยินดีนะ
ยินดีเนาะ
โดย
ก็ก่อนอื่นก็คือเอื้อยวายก็เห็นในโทรศัพท์ก็คือนี่แหละตัวจริงก็เนาะ
โดยก็คือกัน
แม่นอืมเพื่อเพิ่นไปหาคนงามเสียเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นมีคนใหม่แล้วบ่ซะเพิ่นจึงมาติเจ้าขี้ร้าย
ก็สงสัยอยู่
เนาะ
สงสัยแล้วมีคนใหม่ละมีกะย่าลาว
ป๊า โต บัดนี้นะคนตัวตัวก่อนติดต่อเฮอน่ะก็คือเพิ่นนัดว่าเพิ่นจะมาลิ้นลาวนี่ก็คือเงียบเลยแม่นบ่
แม่นก็เงียบเลยแต่ก็โตเลยเลยแต่นั่นก็นะว่าว่าสิอันสองสามมื้ออ้ายสิให้ของขวัญเด้อแต่ก็มีเฮ็ดเลยแต่ก็โดนโลกอีกคือเก่าซะเนาะ
อืม อื ม อืม อืม <laughs> ของขวัญปีใหม่ของเพิ่นนี่ก็จักแม่นเพิ่นเนาะรอลุ้นกันไป
จักแม่นเพิ่นเลยก็ยังมีหู
หรือว่าเพิ่นเว้าตอนเมาอีบ่เนาะเอ้ยวาย
สงสัย
อืม
<coughs> เพิ่นก็
หากเมาคู่มื้อแม่นบ่
ก็น่าจะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นกินเหล้าลง story นะสนุกแต่ก็เฮาก็มีแน่ใจเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเฮาก็อยู่ใกล้กันน่ะนะสนุกแล้วมันก็แล้วแต่นะ
อื ม อืมอือๆๆ
โตว่าสิมาปีใหม่ว่ะที่คนทุกคนติดต่อเฮินได้
อืม
แล้วถามค่อยว่า
เต็มเป็ดไว้ข้างแน่เพราะว่า
แม่นรู้จักกับตุกรบ่แต่ว่าค่อยก็มีเคยเห็นตุกรน่ะ
อืม
ลาวว่าคันเจ้าแม่นว่าความจริงลาวก็ถามว่ามีเคยเห็นคืออันตุกรคือหุ่นจักกับค่อยน่ะแต่ว่าค่อยนะ
ก็ความจริงเนาะ อืม เออทางเอ้ยวายไม่ได้ตอบบ่ว่าฮู้นำทีมงาน
แม่นรู้จักนำ เอฟ ซี มาสัมภาษณ์เขาว่านั่นน่ะแหละแต่ก็มีเห็นตัวจริงตุกตุกรจะเถือได้สนุก
อื ม อื
ค่อยก็มีเคยเห็น
ม เนาะได้ยินแต่ชื่อเนาะ
แม่นได้ยินแต่ชื่อว่าแล้วก็ว่ามันมีเลิกจังได้เฟซกันมีค่อยเห็นแต่ในโทรศัพท์ตุกรน่ะเคยเห็นโทรศัพท์
อืม อือๆๆ
สัมภาษณ์ตอนเล่าดังๆอ่ะเด้
เออตอนนั้นบ่
รู้จักแม่นสัมภาษณ์ตอนละเอ็ดได้คืนหนึ่งสี่ห้าเทื่อนะเห็นตอนนั้น
<laughs> เห็นบ่ป๊าโธ่
<laughs> ค่อยว่าจะลองเบิ่งเด้ว่ะ
อย่าลองป๊า
<laughs> แม่น
โธ่
คันไม่ได้ละจ่ายเงินนะค่อยได้ว่ะ
<laughs> เออจะเบิ่งเพิ่นนั่นบ่เพิ่นเว้าตัวนี้แม่นบ่คันว่ามีได้แล้วจ่ายเงินให้เพิ่นเอ้ยวายก็ได้เบิ่ง
แม่น แม่นเพิ่น ค่อยบอกว่า
เออ
ว่าคือตุกรเว้าน่ะ
อืม
คืนหนึ่งเป็นสิบมานะ
เออ
ค่อยละว่าโอ้ยอย่าลองเบิ่งเด้ว่ะ
เออ
คันไม่ได้ละจ่ายเงินคืนนะค่อยได้ครึ่งต่อครึ่งค่อยว่านะกัน
เออ เออบอกเพิ่นนำมาจ่ายเงิน
แม่นบอกตุกรน่ะอันคอมเมนต์ไปนะ
<laughs> เครื่องตัว เออ
เห็นในโทรศัพท์น่ะ
จะแม่นบ่
เหม็นลูกเหม็นเธอ
เออ
ลองเบิ่งคันไม่ได้ละยาชั่วโมงหนึ่งห้าเธอข้อหกว่ะเมียซึ่งได้
<laughs> อืมมาชั่วโมงหนึ่งคอหกเมียถึง
แม่ <laughs> ตุกรเอาว่า
<laughs> อืม
สิบเธอมีคำอ่ะสิบเธอมีอัน
สิบเธอมีคำ
สิบเธออันชั่วโมงหนึ่งน่ะค่อยว่าค่อยสิลองมันค่อยข้อหกเธอเท่านั้นค่อยว่า
อื ม อืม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 
ถ้ามีได้แต่จ่ายเงินนะค่อยหรอกห้าสิบล้านมาค่อยบอก
อื
คันได้คือเสมอกันไม่ได้เสียเงิน
ม เออ
อันใดล่ะคือไม่ได้เสียเงินคนว่า
ก็คือแบบว่าเจ้าไม่ได้เม่นเองเจ้าเฮอแต่รู้เจ้านี่ไปคอมเมนต์
โดยเพราะว่า
คืนหนึ่งห้าหกเธอ
โดย
แต่ถ้าไม่ได้แล้วส่งเงินคืน
แม่นอาจารย์กรนั่น
สสบายดีสาว
เออ
สัมภาษณ์
นกสบายดี
สบายดีเด้
สบายด
อ
ีบ่าวแลสบายดี
ว้าวโอ้ยมาเอินชาวโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันได้ตั้งอะไร
อืม
อืมเฮ็ดไปจังเด้เนาะ
พ่อมกหน่อไม้
อ๋อสาวโสดนี่พี่น้องเอ้ยสาวโสดสาวงาม
คอยก็เคยเห็นจันน้องอันน่ะ
หืม
ตุกรในโทรศัพท์ตอนเราว่าว่า
อื ม
หาเธออันเฮ็ดไปแต่ละมือมา
คันว่าเพิ่นติก็อย่าเพิ่นเสียเนาะ
แม่นตีก็ยอมรับ
เฮ็ดเฮ็ดพี่ชังเกาะบ๊ายบายนะหมอกหน่อไม้นะมกหน่อไม้บ่
มกหน่อไม้นี่น่ะ
อ๋อ เพิ่นขายมกเท่าใดเด้นี่เนาะ
ห้าพันกีบ
เออมกห้าพันบ่เนี่ยฮะ
โดยมกห้าพัน
เออ
แต่มันทันได้สุกเฮาก็ต้องได้ไปนึ่ง
หาตืมเซอเนาะบัดนี้เลยแล้วก็หาตืมเซอ
มันเลอะได้มีมีไปตะอมหอง
อืมบ่ต้องเลงข้างในได้บ้านสนงใน
เออ
แม่น
ห้องเซเบอร์จำปาเจ้าเคยกินบ่
เออเฮ็ดให้บ่แหละนี่เด้อ สิอุดหนุนนี่นะ
ยังทันได้สุกบ่แล
เออ
ยังไม่ทันได้สุกติ
แต่ได้ไปนึ่งอีก
มานึ่งเอาเองบ่เนาะ
โดยกันนึ่งเอาเองก็ได้
ชื่อมกปลาซิวมันซิ
หืม
อันนี้มกปลาซิวนะอยู่ในน่ะ
กินหมกหน่อไม้บ่มักหมกปลาซิว
อืม
ถ้าไปสิไปถ่าสุกนี่ก็บ่ได้ซื้อแล้วมื้อนี้
ไม่ได้ซื้อ
เนาะ
ค่อย
เอาให้เนี่ยจักสองหมกบ๊ายบาย
ค่อย โอ้ยค่อยสินึ่งเฮาก็เด้อ
หึบ่สิไปนึ่งเอง
เออเซอร์นั่นอยู่ในนั้นก็ได้ค่ะเซอร์ในนั้นเนาะ
บ่สิไปนึ่งเอง
นึ่งเสือโหดก็ได้บ่สินึ่ง
อืมจะจะเป็นหนึ่งเองป้าตัวเบาแหล่นี่ก็เนาะ
แล้วมันค่ำนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปถ่าเป็นหนุ่งสุกพอดีค่ำเลย
บ่
นุ่งสุกอีเลยบ่
บ่
อืม
ผิดเบาแหล่กะ
อืมบ่ได้ก็เว้า
ลิ้นพันกันบ่
พระราชให้เบาแหล่ไปเฮียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นภาษาลาวยังเว้าผิดเว้าถูก
ล้าง ซอยเขานี่ ราคาหม้อขึ้นนะแม่นเด้อ
ไอ้ที่เนาะเงินไปใช้เบิดแล้วเงินนี่เนาะ
สาวลาวแน่นี่และสาวลาวทุกไปขายพักหนึ่งมาเฮาก็ย่าง
หา
เอา
ไปตลอด
ทุ่งยัง
สามเอาสามมกซะบ๊ายบายอะ
โดย เด้
มาทางสนุกจะเลยเบาแหล่
อีนางหน่อยนึง
มาบ่นี่เขาไม่ได้จะได้เงินเขาจะได้มกหน่อไม้นี่
ขอบใจเด้อค่ะซื้อช่อยนะ
บ่เงินให้ให้เพิ่น อืมซื้อซอยไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เอฟซี
อืม
ซอยกันแหละ
มาเด้อสั่งได้เด้อสิไปส่ง
อืมหาเห็นว่าซื้อซอยนะ
สิไปส่ง
พอได้กินจะกินมกหน่อไม้เพิ่นสิแซ่บอยู่บ่สีมือชาวบ้าน
แซ่บแซ่บแต่นกนี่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 
ชาวบ้านน้องฮะ นี่ก็แซ่บอยู่ผู้สาวน้อยเนาะ
ที่เขาเนี่ย
กระเลิงกระลางอยู่เนาะ
ไปช่อย
ฮัลโหลเด้เนาะทุ่งยางนะ
ผู้สาวน้อยเพิ่น เด็กเพิ่นกำลังนึ่งอยู่
ฮัลโหลทุ่งยางนะ
เออเพิ่นใส่แบบสองคักเลยเนาะ
ขนาดขยันซำนี้เพิ่นยังมีจะได้เลยย่าเพิ่นแล้วอื้อ
โดย โดยเพิ่น เพิ่นกะติที่หลายกะยอมรับสาวลาวปะตาแดดทุกเวเวลาไปค่ายพักเฮาก็ต้องย่าง
อื ม หนุ่มไทยน่ะติว่าเอ้ยบายนี่ขี้ร้ายบ่นั่นนั่นบ่ป๊าดสิบ่กล้าเว้าเนาะ
โดย โดย เฮาผัด
อื
พ่อก็บอกว่า แบบไปค่ายพักเฮาก็ไปลำบากเนาะเฮามีมีรถไปนะเฮาย่างไป
ม
แม่นอยู่
อืม
ตีก็ยอมรับ
งามๆเด้อบายเด้อบัดนี้เด้อบาย เฮ็ดงามๆบัดนี้
โดย โดย งามกะมีได้แล้วบ่แลเพราะว่าหนึ่งมาเฮาตาแดดลกหญ้าหดผักหด
อืม
แม่น
หญ้าเฮาอีกหมดทุกอย่างนะ
คันว่างามก็คืออยู่ห้องแอร์พู้นแหล้วเนาะ
แม่นกันคือฮกแอ้นั่นงามแบบเฮาว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะมันจะทุกข์ได้น้อยหนึ่งมันจะลำบากอะนะ
อืม
แม่นอยู่
ก็ลำบากเลยหาเลี้ยงลูกเนาะ เพื่อสิได้
อืม
เพื่อจะได้กินหนึ่งเนาะ
โดยลูกผัดจะได้เงินไปโรงเรียนคันไปโรงเรียนก็
จะเพิ่นเลือกหลายแท้น่ะเนาะ
ได้ซื้อขนม
เอาเลยจับเอาเลยแล้วสิเป็นหยังน่ะ
นี่นี่ติ๊บข้าวลูลานี่
สิเลือกพี่เลือกแท้นี่ อื
โย่ชื่อเขาก็ต้องเลือกแน่แหละว่าเบาเล่
ม เออเพิ่นนึ่งข้าวให้ซอยแม่เพิ่นว่านะ
แม่น โดย
ว้าลูกสาวเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดยอยู่กับลูก
สาวเดียวลูกค้ำลูกคูณพ่อแม่พี่น้อง
โดย เอา
อื
อืม
ถ่านใส่อีกเด้อลูกเด้อ
ม
ดูกะหน้าขาวเป็นแว่นอยู่เนาะ
เออเช็ดได้ลูกละน้ำมกปะน้ำมกน้ำมัน
อืมอ่ะ
ว้าเอ้ยว่าขี้ร้ายบ่แหลกจะไม่จุจี้เนาะบ่แหลก โอ้ย
<laughs> ไม่งามเด้ว่ะ
เขาเขาเว้าเว้าว่าเจ้าขี้ร้ายข้อยบ่ล้มแนวนั้นบ่เว้าจั่นบ่
บ่บ่ว่าเจ้าคือขี้อยู่แต่คอยหาลำบากกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาเนี่ยหนึ่งมากับผู้พักผู้พักเฮาก็ต้องตาแดดแม่นบ่ลูกหญ้าพัก
อื ม อื ม อื
แม่น
เอ็นมาทุกอย่างตื่นมาบัดสี่โมงเฮาต้องย่างไปขายยังดีมีคนใจดีหอขึ้นรถนำหั้นนะ
ม อืม อืมโหสวยเขาคักเนาะน้องหล่ะ
วิธีนี้บ่ลอย
เออคักเลยมันเห็นช่องบางแล้ว
แล้ว
เออเก่งเลย อืม
อืม แล้วเลย
เอาไปเกลือมาเปล่าวะเนี่ย
เอาถ่านเสื้อละคางขึ้นโม
จี้ให้มันบ่นั่นน่ะ
เราเพลงมาเนาะ
ฮะ
ข้าวตกสิปิ้งปะ
เออ
บ่จะผาเงินท่านได้นึ่งสำ เอาเสื้อถ่านนึ่งก่อนจะมาปิ้ง
อย่า อย่าปิ้งปลาว่ะ
ลูกเจาะเพลงมาแล้วเราก็หอมกัดมา
โดย ลูกกะตื่นมากะเวลาแม่ไปขายผัก
เออ อืม
ขายผักลูกก็นอนอยู่เฮือนท่าผู้เดียวนะ
อืม
แต่กะสงสารลูกอยู่บางทีลูกไอ้บ่ย่าน แต่ว่าเฮือนมันก็อยู่นอกหมู่นะสนุก
อื
โดยโดย
ม
กันเฮามีไปหาผัดมีได้นะ
อืม
บ่ได้ซื้อลูกกิน
เนาะ
แม่น
อ๋อ
ซอยแม่เนาะ
แม่
ผู้
ค
เฮ่ไปนำล่ะ
อยๆเด้อลูก
หมั่นขยันเพียรทุกคน
พ่อพ่อ
อืม
บางทีส้มพักก็มีน่ะลูกขันเฮอ
อืมขั้น
เพิ่นบ่ได้
มา
เป็น
ไปโรงเรียนบ่จ้ะ
เพิ่นนั้น
บ๊ายบายมื้อนี้
ยังเขายังพักปีใหม่เด้วันจันทร์
โอ้ยังพักปีใหม่
โดย
อืม
ก็เอ็ดซอยแม่นี่นี่แหละ พอได้เงินซื้อกระต้มขนมสนุกเอ้ย
ต้องต้องซอยแล้วเนาะ
โดย
ซื้อกระต้มขนมเนาะ
เออหนึ่งข้าวเป่าไข่เนาะโอ้น้องหล่า
โดยแม่ก็ลำบากบางทีแม่ก็ลงหดพักลกหญ้าแล้วก็ลูก
อืม
ลาเอ้ย เอ็ดข้างแน่แน่
อืม
มันชื่ออายน่ะ
ข้างนี้นะเด้อโอ้ย
หลายก็ยอมรับ
ป้าเพิ่นก็ต้องตั้งบล็อกเลยแม่นบ่
แม่น
สิบอย่าลมสามีลมติว่าขี้ร้ายนี่นะขออย่าบล็อกเนาะ
อืม
แม่น
หนุ่มหนุ่มทางใดอะนะ
บล็อก
แต่ก็ไม่ได้ทำ
บ่ได้ถามบ่
แม่น
เจสาวนกเจ้าฮู้บ่
อืม มีฮู้มีฮู้ฮู้แต่คนที่ตุกรติดต่อเฮอฮู้อยู่อันนี้นะฮู้แบบคร่าวๆเนาะ
มีหู แม่น แม่น
เพิ่นมักผู้สาวว่าซั่นเนาะมักผู้สาวน้อย
เพิ่นเพิ่นหามักผู้สาวน้อยอันนั้นน่ะหา
อืม
แม่น
มักคนงามๆคนแบบว่า
หามักคนงาม
ไว้แหยงเนาะเพิ่นไม่ได้อย่าไปเอ็ดเว
แม่น แม่น
คำอยากได้ผู้สาวน้อยอะมีเงินหลายๆโลดอืม
แม่น
โดยเล่งเอาเนาะ
เนาะบ๊ายบายเออ เออเขาบ่มีเงินแล้วเขาบ่สนแล้ว
ขี้หลายก็ยอมรับ เพราะว่าแต่ละมื้อมาอยู่กับสวนผักเอาแต่ผักมาแต่ตลาดคือเฮาโซน
โดย ก็ ยอมรับอยู่ว่าเจ้าขี้ร้ายก็แบบว่าเราอยู่ในสภาพความเป็นจริงเนาะ
แม่น แม่น ออกมากะเอ็ดเครื่องขายหนึ่งมกหน่อหมอกหน่อไหมบางทีก็มีเมิดสนุก
บ่แม่นว่าขี้ร้ายเลาก็เป็นสไตล์ของลาวเนาะ
โดย
หลายคนเนาะเอ้ยว่าเนาะก็เป็น
โดย
นั่นแหละสนุกเว้าอยู่คันว่าสาวายขี้ร้ายนี่สนุกมีแต่บ่อยู่แล้ว
สไตล์ไผสไตล์มันเออ บ่แลเป็นแมงจีจี้เลยดุดแถวกองเฟือง <laughs> ดุดแถวทุ่งนาบ่
มีจักแนวแหละยอมรับว่าขี้หลายเพราะว่า
เออ
ยอมยอม
เพราะว่าสาวลาวนั่นได้ตาแดดไม่ได้คือสาวไทยคนสาวไทย
อื
อื
แล้วก็อยู่ห้องแงเนาะ
ม
ม
สาวลาวนั่นไปเสื้อกันมันก็ต้องได้ย่างไปนะ
อืมๆๆเอา
มัน
โดยโดย
เป็นกำลังใจให้อ่ะ
ลำบาก
โดยโดย
โดย
บ๊ายบาย
โดย
ซื้อหมอกหน่อไม้ช่อยเด้อฮะ
โดย
โดยสามมุกแล้วนี่
ขอบใจเด้อ
อืม
โดยโดย
ขายมื้อใดเอ้ยบายบัดนี้หมอกหน่อไม้เจ้านี่
มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่น
มื้ออื่นคือไปขายกับส้มผักนั่นแหละมันมีส้มผักอยู่ในสนุก
อื ม
อืมชมพักเลยวันนี้นะ
ส้มผักกาด
ชมประกาศบ่
โดย
อื
อืม
ม
มันมีส้มผักนำ
ซอยแล้วนี่
โดยๆ
โดยขอบใจเด้อ
<laughs>
ไปขายมื้ออื่นเธอเมิด
เอาพ่อพี่น้องเอ้ย
คือหมดอ่าเป็นกำลังใจให้ทางเอ้ยบาย
อันนี้ก็ อันนี้ยังเปิดใจอยู่หรอบ่เอ้ยบาย
เปิด
ยังเปิดใจหาคนที่ว่ายังฮักเราเนาะฮักแท้เรา
โดย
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 พร้อมแบบพร้อมแต่งแล้วบ่
หาคนแบบมีโต๊ะหั้นนะ
เออบ่
เอา
อืม
ตั๋วเนาะ
ใจนะแม่น
ถ้าว่าเขาสิมาแต่งมาหยังเอาบ่บ๊ายบาย
คือตุกคืออันตุกกรหาเฮอหัน
ขี้เมา
บ่ละโตเก่ง
ตัวเก่งเนาะ
อืม
บ่ว่าสิมาเนาะก็มีเฮ็ดบ่ว่าสิพาของขวัญเฮอก็มีเฮ็ดนั่นน่ะ
อืม อื
อืม
ก็บอกว่านัดตตอนแรกว่าว่าสองสาม
ม
สองสามมื้ออ้ายก็ได้ของขวัญแล้วเฮา
อืม
อืม
ก็คล้องแม่นบ่ล่ะสาวนก มาบัดนี้ว่าวันที่สิบฮอดวันที่สิบไม่ได้ก็คืออกหักอีเลย
อืม
<laughs> นั่นแม่นนะ
โดย
บ่เอ้ยบายเจ้าน่ะพร้อมคบพร้อมแต่งแล้วบ่เจ้าแนวนั้นแล้วบ่
โดย ก็พร้อมแต่งก็แม่น แต่ว่า
อืม
เพิ่นมาเบิ่งกันก่อนเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านน่ะนะ
อืม
ว่าอ้ายน่ะสิรับได้บ่นะเว้าแล้ว
อื ม
อืม
ก็ไม่ได้โต๊ะ
อืมโดยๆเดี๋ยวบ่ได้สิบรรยายให้เบิ่ง
แม่น
โดยโดย
ถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดสนใจ
มันต้องฮัก มันต้องรับแบบเฮาได้นะ
อืม
โดยโดย
ต้องรับได้เนาะ
แม่นต้องได้รับ
โดย
อื
ครอบครัวได้นะถ้ารับไม่ได้ก็คือมีได้แต่ง
มโดยๆ อื
คือบล็อกไปอีกเนาะ
แม่น <laughs> บางทีมาเนาะยันว่า
ม
โดย
สาวลาวโต๊ะนะสนุก
โดยโดย
ยันสาวลาวโต๊ะว่าจนก็ยังว่าว่าโลยนะมีแม่นแต่
อืม อื
โดยอันนี้ก็คือความ
ก็บอกหมดได้น้องเป็น
ม
จริงเนาะ
คนจนได้แม่น
โดย
ตื่นมาไป
น้องเป็นคนจนอ้ายสิรับน้องได้บ่
อื
แม่น
ม
หนึ่งมาเฮือนซ่านเฮาก็ยังมีมีนะ
โอ้
ก็มีแต่พออยู่นี่แหละเนาะ
โดยๆ
โดยมีแต่พออยู่ ถ้ามีเฮือนซ่านแล้วก็ถ้าอายมีติแล้วก็โอเค
อื
ถ้ามีโต๊ะนะ
โดย
มโดยๆเดี๋ยวสิหาให้เด้อ
แม่น
เดี๋ยวสิหาให้
โดยโดย
ใช้ปีใหม่ปีเหมือนบ่ได้ไปหาเต้นหาดองบ่แถวนี้บ่
ก็ภาพครอบครัวนั่นนะคือเบิ่งคันอายรับได้ก็เอา
เพราะว่าคัน คันเฮาเนาะคันเฮา
แม่น
โอเคโอเค
นี่แล่นนำเพิ่นผู้งามเฮาก็มีได้เงิน
แม่น
อันนี้เฮาอาศัยว่าหาเช้ากินค่ำ
โดย
ถ้าเฮาจะมาเอ็ดงามนะซื้อข้าวกินมีดีลื่นบ่เนาะ
แม่น
โดย
ต้องอัน แบบคนที่ผอมเฮาใจเฮาเนาะ
โดย
ต้องรับครอบครัวเฮาได้ก็คือโอ
อืม อ
โดย
เค
ืม
โดย
แต่ก็ไม่ได้ติเฒ่าหรือหนุ่มมีติสาวนก
โดย ถ้าจะเข้ามาใหม่นี่หั้นใด อ
โดย
อื
า
ม
ก็มีเฮอโตหั่นน่ะ
โดย
ว่าสิเฮอก็คือเฮอหั่นน่ะ
อ
โดยพอแบบ
สิมาลิ้นก็คือืมาแม่น
ม คำมักแท้โอ
เว้าคือความหวังแต่เราก็
้คนหัก
โดย
ต้องคาดหวังเนาะ
จริงหวังแต่งนะจะขอซะเนาะ
โดย
อา
เฮาก็
อะ
หวังเนาะ
โดยโดยโดย
คือคือความหวังนะสนุก
อื
คือสนุกสิ
โดย
ม
มานี่ เอ้ยก็ดีใจ
โดยโดยโดย
อื
ก็โทรหาแบบมีเห็นก็โทรหาน่ะว่า
ม
โดยโดย
สนุกว่าสิมาก็ต้องท้านะ
พู้นแหละอยู่พู้ สนุกโทน่ะ
โดย
อยู่ตุก้อนพู้
โอ้คือบางทีอันสะพาดไปมีคนเคาะเป็นหมู่เนาะ
โดย
มาไปถ้ามาหุ่นจักตัวกรบอกก็มีเคยเห็น แต่เห็นเห็นในโทรศัพท์มีเคยเห็นตัวจริงหั้นนะสนุก
โดย โดย โดยโดย
อืมได้ๆ
โดย อืม
ก็มีหัวบ้านแล้วอยู่เชื่อตัวกรก็ไม่ได้ถาม
โดยโดย กุดแค่ กุดแค่
โอ้
อ่ะบ๊ายบายอะเอาเมียนซื้อให้ลูกอิหยัง
ขอบใจเด้อบ่แล
โดยบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้ได้เอาให้เมื่อกี้นี่ซื้ออุดหนุนอันนี้เอาให้ซะ
แม่นขอบมกขอบใจ โดยขอบใจเด้อเอฟ
อาโดยโดย
อื
ขอบใจหลายๆให้
ม
โดยโดย
เจ้าลำเจ้ารวยปีใหม่เด้อ
โดย
อ๋อตัวนี้ถูกเลขยังไปซื้อแต่ได้ก็บ่
โดยโดยเนาะ
ซื้อเลขดี
ถูกจักเทื่อ
ผู้แล
กว่าเลขลาวนี่
สนุกถือเลขตอนแลงพู้นแหละ มื้ออื่นจั่งมา
โดย
อืม
อุดหนุน
สี่ร้อยล้านเนาะ
โดย โดย มีฟานฮอดพู้นดอก
คือขอเด้คอย
สองโตเอาซิ
ซื้อสี่ร้อยล้านแล้วซื้อรถจักรก็ได้เด้อสนุก
<laughs> มีลืมบ่ทางเอ้ยมาเนาะ
พอได้อันไปขายส้มพักนี่นะ
จักอย่าไปม่นอยู่ทางเหลือแหละคันถือสี่ร้อยล้านนี่
ลำบากไปขายส้มพักกะย่างไปบางทีหมู่มีห้องไปนำก็คือได้อยู่หลอย่างนะสนุก
โดยโดย
อื
บางทีไปก็อายหมู่
ฮัก
ม
นำได้อายมันก็จำเป็นนะนะสนุก
โดยโดย แต่ก็ช่วงนี้ก็มี
อืม
แม่น
หมู่เอิ้นอยู่ติ
มีอยู่
เออ แต่ก็
บางทีเฮาก็เกรงใจเขาแต่
อืม
แบบเฮาขี่รถนำหมู่เฮาก็เกรงใจหมู่
ก็คือว่าแหละเนาะ ความดีหั้นแหละ
แม่น
เราเฮ็ดความดีเพิ่นก็เอิ้นเรา
อืม
แม่นเอิ้นมาขี่นำ
เราเพิ่นได้นั่นได้นี่เราก็ไปช่วยเพิ่นหั้นนะ
แม่นสนุก
เราก็ดีอกดีใจเพิ่นก็ดีเนาะทั้งสอง
อืม
แม่นก็ดีอยู่เฮากับเฮาก็รู้สึกว่าเกรงใจเขาเจ้านะสนุก
กำสองฝ่าย เราก็ เราก็หาเอาหมกหน่อไม้นำตอนี่แหละให้เพิ่นเนาะ
แม่น
เรามีได้ซีดให้ก็
ขาย บางทีก็มีเอาหมู่ก็มีเอาได้
เนาะ แน่หมู่มีเอาก็คือ
อืม
แม่น
หมู่คิดเห็นเชื่อเรา
โดยแม่นสนุก
คิดเห็นว่าเรานี่มีได้กว่าหมู่
แม่นมีมีไปซื้อก็
เออคันว่าเพิ่น
บางทีเขาใจดีก็หองหึ้นนั่นรถไปนำหมู่ไปนำก็คิดได้สนุกบางทีก็น้ำตาตกเลอะใจผู้เจ้า
อืม
อืม
อืมแม่นๆ
จนนั่นน่ะ พอได้
เราก็เลิกเกิดไม่ได้แหละเอ้ยวายเอ้ย
แม่นเฮาก็เลิกเกิดไม่ได้หั้นนะ
มีแต่ว่าสู้ๆเนาะ
อยากได้ซาเล้งเด้จักคันหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย โดย ก็มีแต่
มีซาเล้งกับ
อยากได้อยู่บ่ล้อข้างนะคันหนึ่ง <laughs> ได้อยู่บ่
ทางสนุกก็เยอะสุด
บ่บ๊ายบาย
แม่น
สุดซอยความสามารถอยู่เนาะ ผู้บ่าวผู้แผ้วนี่ก็
แม่น
สุด สุดแล้วของแนวว่าทางนั้นก็บ่ทางสนุกมาเฮือเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็รู้จักทางเอ้ยวายหั้นนะ
อืม
ลูกลูกละเว้าขายผักนั่นโฮมมันซื้อรถจักรมันไม่ได้ไปขายบางทีก็ได้เธอ
อื ม เพราะว่าทางเจ้ายัง
สาวสามสิบมาก็ซื้อน้ำกินมาให้ลูกให้ลูกไปโรงเรียนก็หมดแล้วสนุกเลย
บ่เจ้ายังขาดเหลือหยังหลายอย่างอยู่ เราอย่าไปโหมเพิ่น
แม่น
เราเพิ่นหิวบาดนี้เนาะว่ามีให้เรากินจักดีเลยก็เป็นไปไม่ได้
อืม โดย
อด
บางทีเฮาก็ไปก็เยอะซะหนำมันเนาะบางทีเมื่อยย่างหั้นนะ
เนาะ เราอดไม่ได้เดะตัวนี้นะอย่าไปอดเด้อเอ้ยวายเอ้ย
แม่นมันก็อดไม่ได้สนุกเลย
อืม
อืม ต้องอดได้
มันก็แบบนี้แหละ
ไปบรรยายก่อน
กินโลดได้ ยากอะ
แม่นเฮิรนก็คือเฮ็ดนั่นแหละ
พอได้อยู่แล้วก็ย่าซิ
แม่นพอได้อยู่
เออพอพ้นมีโหเซอ
บางทีฝนตกกะโหเนี่ยมันสังกะสีมันแม่น
โหเฮาก็ตามเอาหั้นแหละ
โดย
อยู่ในสภาพความเป็นจริงว่าแล้วก็เอ้ยวาย
แม่นอยู่ด้วยความเป็นจริงถ้ามีคนสนใจก็
ถ้าว่าพี่เลอ
รับครอบครัวเฮาได้ก็โอเคสนุก
อันนี้ก็คันถ้าว่าเนาะเว้า เอฟ ซี ขอโทษนำหลายๆถ้าสนุกว่าผิดพลาดเนาะก็คือแบบว่าถ้าว่าพี่เลอรับได้จังเข้ามาลมเนาะ
โดย โดย
หรือว่ารับไม่ได้ก็ มีจำเป็นต้องบล็อกกัน
โดย
เพราะว่าบล็อกนี่คือคือรู้สึกว่า
ที่น้อง ที่เอ้ยนี่ก็
เจ็บเนาะ
บ่ไป โดยก็บ่ไปหมดเฮือนซานแบบเลอหั้นน่ะ
อืมอืม
ถ้า อ้ายรับได้ก็โอเคถ้ารับไม่ได้ก็
โดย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 
เป็นหูเป็นคู่กันก็ได้คุยแบบคนหุ่นจักกันนะสนุก
โดยโดย โดยโดย มีแต่ว่าสู้ๆต่อไปเนาะทางสนุกก็จะเป็นสะพานหักหรือว่าสะพานบุญ
โดย โดย
เฮอต่อทางเอ้ยวายแล้วก็ทาง คนที่จะเข้ามาจีบเอ้ยวายเนาะ
โดย โดย
ก็มีแต่ว่าสู้ๆสาวนกจะเป็นกำลังใจเฮอเด้อกับทีมงาน มีแต่ว่าไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าทางสนุกจะมาแวะลิ้นนำอีกเนาะ
โดย โดยขอบใจเด้อสนุก
เพราะว่ามื้อนี้ก็มาฮอดก็ค่ำ
โดย
โค้งโค้งทาง
มา เอ้เอ้ยมาฮอดแต่ตลาดแล้วก็ยังไม่ได้นั่งเอ็ดเครื่องขายพอได้เงินซื้อกับซื้อข้าวมาสู่ลูกกิน
อืมอ่าอันนี้ก็ นัด นัดแล้วก็นัดแล้วก็คือแบบว่าเจ้าอยู่เหินนั่นแหละเนาะเพราะว่าเจ้าก็คือสิมีไปสิเด้อส่งส่งซำนี้หั้นนะ
โดย โดย โดยช่วงซำนี้คือ
เพราะว่าช่วงเช้าก็คือเฮ้อเจ้าไปค่ายพัก
แม่นบางมือก็ย่างไปฮอด
แม่น ก็คือแบบว่าอย่ามาถ่ายทำเจ้านี่เนาะว่าอย่าขอเวลาเจ้ามานั่งสัมภาษณ์โอ้ลมกันนี่นั่น
โดย
เจ้าก็สิบ่ได้เว
โดย
อันนี้เฮามาตอนเวลาเจ้าเอ็ดเวเจ้าก็เอ็ดเวไปนำเฮาก็นั่งโอ้ลมกับเจ้าไปนำเฮาก็เข้าใจอยู่เนาะ
โดย โดยเข้าใจแม่นโดย เข้าใจอยู่
การที่ว่าเฮาสัมภาษณ์เฮาก็มีแม่นว่าจะเอามานั่งโลดแล้วว่า บางคนก็มีได้ว่าเข้าใจเนาะว่าไปเอาตอนหมู่หมู่
โดย
เอ็ดเวอยู่ก็เสียสละเวลามานั่งโอ้ลม
โดย
อันนี้ก็บ่เนาะก็คือเห็นเนาะ
บ่ โดย
ก็คือเจ้าก็เอ็ดไปนำ
เฮ็ดไปนำแบบถ้าค่ำส่ำนี้ล่ะเฮ็ดเครื่องค่ะ
คือ อันนี้ อันนี้ก็คือว่าหมดแล้วเด้นี่เนาะ
โดยแม่น
นี่สัมภาษณ์ไปก็
โดย
อ่ามีแต่ว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าทางสนุกจะมาแวะหาอีเด้อ
โดย โดยขอบใจเด้อสนุกใจเด้
โดยสบายดีเด้อบ๊ายบายเด้อ
อสบายดีเด้อ